ทำงานหน้าคอมเป็นเวลานานๆ รู้สึกตาล้ามาก ไหนจะต้องคุยงานในโทรศัพท์ดู Netflix เล่น IG Facebook จนตามันล้า ใส่แว่นกรองแสงนวดเบ้าตาพักสายตาก็แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจ้า
รุ่นพี่เราเลยแนะนำตัวนี้มาค่ะ UNC I CARE นางบอกว่าตัวนี้ช่วยปกป้องเซลล์จอประสาทตาของเราไม่ถูกแสงสีฟ้าทำลาย ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ตาแห้งตามัวต้องลองตัวนี้ ที่กินได้10วันบอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะ ทุกคนวันไหนขี้เกียจใส่แว่นก็รู้สึกถึงความไม่ปวดตาไม่ล้าตาเลยนะทุกคนสามารถดู Netflix ถ่าย IG ได้ทั้งวันเลย
ไม่ต้องมาคอยนวดเบ้าตาแล้วด้วย เพราะตัวนี้เขาเต็มไปด้วยสารสกัดที่ช่วยบำรุงสายตาเพียบเลย ทั้งโอเมก้า 3 ลูทีน ซิงค์ ไหนจะวิตามิน A อีก
พอสายตาเรายิ่งนานวันยิ่งถูกทำลายบ่อยเข้านะคะ อาจจะไม่ได้แค่ตามัวนะทุกคน อาจจะสูญเสียการมองเห็นไปเลยก็ได้นะคะ อันตรายมากเลยนะเพื่อนๆ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็อย่าลืมหันมาดูแลตัวเองด้วยนะ
ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ line @unc.health หรือช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะ